สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดู บันทึกการบินนะครับของโดรน ยี่ห้อ SJRC นะครับ รุ่น F11S 4K Pro นะครับ ฟังก์ชันที่ผมแนะนำเนี่ยสามารถดู โดรนรุ่น F22S ก็ได้ F11S ก็ได้นะครับ ตัว S ตัวธรรมดาดูได้หมด ถ้าเป็นยี่ห้อ SJRC นะครับใช้แอปพลิเคชันเดียวกันนะครับ สามารถดูบันทึกได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆซื้อโดรนมือสองเนี่ยนะครับ ต่อจาก คนขายเนี่ยเราสามารถดูประวัติว่าโดรนลำเนี้ยบินมากี่ flight แล้วบินระยะทางกี่กิโลนะครับ บินเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ว่าโดรนลำนี้บินมากี่ flight แล้วอะไรเงี้ยใช้งานมาช้ำไม่ช้ำอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูเลยนะครับ เบื้องต้นก็เปิดโดรนก่อนนะครับเพื่อนๆดูไปเลือกซื้อโดรนนะครับ ก็เปิดโดรนปุ๊บเนี่ยก็เปิดที่รีโมท นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเชื่อมต่อก่อน มือถือของเราเนี่ยให้โหลดแอป SJRC Pro รอไว้เลยนะครับ พอเราไปเลือกซื้อโดรนจากคนขายเนี่ย พอ เราเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ย เราก็เอามือถือเรานะครับ พอโดรนกับรีโมทเชื่อมแล้วเนี่ย ครับเชื่อมต่อแล้วเนี่ยครับ เราก็จับ เปิดบลูทูธจับ Wi-Fi นะครับเนี่ย นะครับ SJRC Pro โอเค จากนั้นเราก็เข้าแอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้นะครับ เอาใหม่ครับ นะครับพอจับ Wi-Fi ได้นะครับดูนะครับ นะครับจะเป็น SJRC Pro นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธเข้าเชื่อมต่อเข้าปกตินะครับ แล้วก็ไปที่แอปที่เราโหลดไว้ นะครับ ก็จะขึ้น เปิดไฟฉาย แต่เราก็เข้าไปที่ เห็นไหมครับ ภาพมาแล้วนะครับ เนี่ยภาพมานะครับ นะครับ ภาพมาโอเค นะครับ จากนั้น ขณะที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็คือภาพปกติอยู่เข้าพร้อมบินนะครับเพื่อเข้าไปที่หัวมุม นะครับหัวมุมโทรศัพท์ นะครับ ที่เป็นจุด3จุดเรียงกันนะครับ ปุ๊บเข้าไปที่แท็กหรือติดตามนะครับ อันกลางนี้นะครับ เสร็จแล้วไปดู ตรงนี้นะครับ อย่างเป็นเห็นไหมครับ Flight time ก็คือว่ารวมบินไปทั้งหมดนะครับ47 นาที นะครับความไกลอยู่ที่360 เมตรบินไป7 flight ก็คือ7เที่ยวนะครับโดรนลำนี้นะครับของผมเนี่ยบินไปแค่7รอบ7เที่ยวในการขึ้นบินนะครับ เห็นไหมครับ ระยะทางรวมทั้งหมด นาทีในการบินทั้งหมดนะครับ 40.7 นาที ความไกลแค่306 เมตรนะครับแล้วเราไปดูว่าบินมันเข้าไปดูนี่ครับ เห็นไหมนะครับ All Flight Record ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นเลยว่าบินเมื่อไหร่ใช่ไหมครับของผมบินไปแค่7เที่ยวครับก็จะมี1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมครับอันนี้คือล่าสุดวันที่4เดือน6นะครับ นะ4เดือน6เวลา4โมงเย็นใช่ไหมครับ ความ ไกลนะครับก็คือแค่82เมตรนะครับเวลาในการบินก็คือ3นาที นะครับความสูงนะครับความสูง 47.7 เมตร นะครับ คือส่วนมากผมจะเป็นบินรีวิวบินทดสอบมากกว่านะครับมีอันนี้ครับไป200เมตร6นาทีความสูง100เมตรนะครับอันนี้คือ ความไกลศูนย์นี่คือหมายความว่าลอยลำอยู่กับที่นะครับ ปิดสตาร์ทมอเตอร์เฉยๆอันนี้7เมตรส่วนมากผมจะเป็นรีวิวทดสอบแบตเตอรี่มั่งครับแล้วก็รีวิวทดสอบฟังก์ชันโดรนนะครับก็ไม่ได้บินไปไหนไกลบินไปแค่7 flight สำหรับลำนี้นะครับ อันนี้เรา เมื่อเข้ามาดู Flight Record แล้วเนี่ยเราสามารถดูเส้นทางการบินของโดรนด้วยนะครับโดยการที่แตะ นะครับมันจะเป็นหน้านี้ นะครับก็จะขึ้นใช่ไหมครับ เพื่อนๆกด play ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น x1 นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ช้าหน่อยเพื่อลองเปลี่ยนเป็นสัก x4 ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมนี่คือตัวโดรนนะครับเห็นไหมครับโดรนจะเริ่มบิน นะครับก็จะบินวน เอาเลื่อนมาไหมครับ นี่คือเส้นทางที่โดรนเขาบิน นะครับ เห็นไหมครับ สามารถดูได้นะครับ อันนี้เป็นแผนที่ของ Google Map นะครับ สามารถดูเส้นทางการบินได้ นะครับ เนี่ยครับเราสามารถตรวจสอบว่าโดรนลำนี้บินมาแล้วกี่ไฟล์นะครับระยะการบินเป็นยังไงบ้างนะครับบิน นี่นะครับ ความสูงความไกลจำนวนนาทีแล้วก็ความสูงนะครับ นี่แยกเป็นแต่ละไฟล์นะครับส่วนด้านหน้านี้จะเป็นรวมนะครับ47นาที นะครับความไกลอยู่ที่306เมตรนะครับบินไปทั้งหมด7ไฟล์ก็คือ7เที่ยวนะครับ เล่นไป7ครั้งนั่นเองฮะเอาง่ายๆนะครับ เขาจะมีกำหนดไว้ นะครับ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบประวัติโดรนได้นะครับอะไรเพื่อนๆจะไปซื้อโดรนมือสองนะครับต่อจากเพื่อนๆอีกหรือว่าต่อจากคนขายเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าโดรนลำนี้บินมาแล้วกี่ไฟล์กี่เที่ยวนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ปุ่ม 3 ปุ่มบนนะครับ กดปุ๊บเข้าไปที่อันตรงกลางนะครับ แท็กหรือติดตามเห็นไหมครับ จะบอกจำนวน กี่เที่ยวกี่ flight นะครับ แล้วก็ Find all record ปุ๊บมันก็จะแยกให้เลยว่าบินมาแล้ว แยกเป็นย่อยๆนะครับ ว่าแต่ละ flight บินไปเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงมันก็เข้าไปดูได้นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้บินไปไหนเลยครับ เพราะว่าลอยลำอยู่เฉยๆ นะครับที่บนนี้ครับ7 เมตรความไกลแค่7 เมตร ก็คือบนนั้นมันก็เลยไม่ขึ้นในแผนที่นะครับ มาดูนี่อ่าน200 เมตร นะครับ อันนี้ ครับ อันนี้คือบิน เส้นทางการบินนะครับ นะครับ คูณ8ไปเลยมันจะบินเร็วหน่อย สามเหลี่ยมคือตัวโดรนนะครับ นะครับ เราสามารถดูเส้นทางการบินของโดรนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกนะครับ ตัวเล็กก็จะวิ่ง นะครับ เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เราสามารถตรวจสอบประวัติการบินของโดรนแต่ละลำได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจเวลาเพื่อนๆไปเลือกซื้อโดรนรุ่น ยี่ห้อ SJRC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น F11S 4K Pro หรือแม้กระทั่ง F22 นะครับ ถ้าเป็นโดรนมือ2เนี่ย เพื่อนๆสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ โดยที่เข้าไปที่ฟังก์ชันที่ผมแนะนำไปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ